งั้นเราไปหย่ากันเลยไหม
โถ่เว้ย พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ทำไมพี่ทำร้ายข้าวของลูกแบบนี้อ่ะ
ริน พี่ขอให้เข็มอะมาอยู่กับเราด้วยได้ไหม เป็นสามคนผัวเมียนะ
นี่พี่คิดอะไรอยู่อ่ะกะจะเอาเมียน้อยเข้าบ้าน พี่เคยนึกถึงใจฉันกับลูกบ้างไหม
รินก็ทำใจกว้างๆหน่อยดิ เนี่ยเข็มอะทั้งทำความสะอาดบ้านเก่ง ทำกับข้าวก็อร่อย เนี่ยถ้ามาอยู่กับเรานะ รินไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยนะ
ถ้าพี่แค่ต้องการคนใช้อ่ะ เดี๋ยวลินไปจ้างข้างนอกเอาก็ได้
จ้างคนอื่นอ่ะมันเสียเงินเสียทอง แต่ถ้าพี่เอาเข็มมาอยู่ด้วยอ่ะเราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะ
พูดเห็นแก่ตัวจังเลย เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เดี๋ยวลินน่ะไปหาผัวใหม่มาอีกคนนึง แล้วก็มาอยู่ด้วยกันเลย สี่คนผัวเมีย พี่จะยอมเหรอ
มันคนละเรื่องกันลิน เนี่ยเข็มอ่ะก็นิสัยดีจริงๆนะ
ที่อย่างนี้นะพี่ยังไม่ยอมเลย พี่อ่ะมันเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้อย่างเดียว
ลินอย่าพูดแบบนี้ได้ไหม พี่ไม่ชอบ ก็เพราะลินเป็นแบบนี้ไง
ลินเป็นแบบนี้ยังไง ลินผิดตรงไหน เอาปากกามาวงดูสิ
ก็ลินเป็นแบบนี้ไง เวลาพี่ทุกข์ใจอ่ะ ลินเคยรับฟังพี่บ้างไหม ก็มีแต่เข็มนั่นแหละ ที่ทั้งรับฟังพี่และเป็นห่วงเป็นใยพี่มาตลอด
ดูรักกันมากเนาะ พี่อ่ะมันรักมากไม่รู้จักพอ เวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็มีแต่โทษลินคนเดียว
เออ พี่สองคนใจเย็นๆก่อนนะคะ อย่าทะเลาะกันเพราะเข็มเลยอะคือเข็มรู้สึกไม่ดีจริงๆเลยนะคะ
หยุดปากไปเลยนะนางตอแหล
ทำไมลินพูดแบบนี้กับเข็มอ่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ ก็มันตอแหลจริงๆนี่ พี่ปกป้องมันมากเหรอ ปกป้องมันมากก็ไปอยู่กับมันสิ แล้วพี่เคยรักลินบ้างไหม อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีอะ
ก็พี่ก็รักลินไง พี่ถึงได้มาบอกลินก่อน พี่อ่ะเห็นลินเป็นคนสำคัญเสมอนะ แต่พี่ก็ขาดเข็มไม่ได้จริงๆ พี่ถือว่าพี่ขอนะ
ไม่ได้ ถ้ามีมันต้องไม่มีลิน งั้นเราไปหย่ากันเลยไหม
โถ่เว้ย พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ทำไมพี่ทำร้ายข้าวของลูกแบบนี้อ่ะ
พี่หนึ่งอย่าทำแบบนี้สิคะ
ก็ลินพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ เป็นเพราะเธอใช่ไหมหลิว ที่ลินถึงได้เป็นแบบนี้ เป็นเพื่อนภาษาอะไรวะ ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกกัน มันสนุกมากนักเหรอ สักวันนะ บาปอ่ะมันจะกินหัวแก
พี่หนึ่งหุบปากไปเลยนะ อย่ามาโทษเพื่อนลิน พี่อะทำตัวเองแท้ๆอะ ลินอะรู้มาจากคนอื่น ไม่ใช่มารู้จักจากเพื่อนลิน
นี่พี่โทษฉันเหรอ ก็ไม่อยากยุ่งหรอกนะ กับครอบครัวคนอื่นน่ะ ชาวบ้านก็รู้กันทั่วหมดแล้ว ว่าพี่เป็นคนยังไง นี่ไม่อายเขาบ้างเหรอ
เออพี่รินเข็มขอโทษด้วยนะคะเข็มไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเลยอะค่ะ
นางดอกเข็มหุบปากไปเลยนะเก็บปากไว้กินข้าวเถอะ
รินพี่ทนไม่ไหวแล้วนะทำไมถึงพูดอย่างนี้กับเข็มอีก
ถ้าทนไม่ไหวก็ไปอยู่กับมันเลยสิเจอกันพรุ่งนี้อำเภอตอนเก้าโมง
เออไม่อยู่ก็ได้บ้านหลังเนี้ย ปาเข็มเราไปกันพี่ไม่อยากอยู่กับคนใจแคบ
เออไปเลยก็เหมาะสมกันดีนี่ผีเน่ากับโลงผูอ่ะ
เออจะไม่กลับมาเหยียบอีกสักวันนะเธอจะเสียใจ
เสียใจเหรอเสียใจที่เสียผู้ชายที่เหี้ยอย่างเธอเหรอ ออกไปเลย พรุ่งนี้ฉันจะไปนิมนต์พระมามาปัดไอ้พวกเสนียดจันไรออกไปจากบ้าน
แกใจเย็นๆนะช่างเขาไปเหอะเขาอะไม่เหมาะสมกับแกหรอก สมัยเนี้ยแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งเยอะแยะแกทำได้อยู่แล้วฉันเป็นกำลังใจให้แกนะ
ฉันทำใจมาสักพักหนึ่งแล้วแกไม่งั้นน่ะฉันคงไม่เรียกมาคุยกันแบบนี้หรอก
เออสู้ๆแกฉันว่าแกทำได้อยู่แล้วล่ะ ไม่เป็นไรนะ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งไหวปะเนี่ย
ไม่เป็นไรเข็ม พี่ไหว เออเราไปกันเถอะ
เดี๋ยวเข็มไปส่ง
โอเคไป
ค่อยเดินนะพี่
แม่ยี่ตับหน่อย
อะไรครับ เล่นเหรอ นี่แม่ซื้อมาผลนี้มาให้ครับ ญี่ปุ่น หลังจากเนี้ย หนูจะไม่มีพ่อแล้วนะ และแม่สัญญา ว่าแม่จะดูแลลูกให้ดีที่สุดนะนิปุณ แม่รักลูกมากนะนิปุณ อิ่มอะแก
เออเข้าออฟฟิศ
อืม
เฮ้ย
อะไร
มันดอกเข็มนี่
อืม
อ่ากำลังตีป้อมกับเพื่อนอยู่เนี่ยโอ้ยสู้นะ
อุ้ยสนใจบ้างสิ
เอ้ย
นี่นี่นี่ น้องดอกเข็มได้ผัวใหม่แล้วเหรอ พี่หนึ่งของเธออ่ะคงทิ้งเธอไปแล้วล่ะสิ
อยู่ช่างเขาเถอะ
ผัวใหม่อะไรกันผมนี่ผัวมันเนี่ยอยู่กันมานานแล้วไอ้หนึ่งมันเพื่อนผมมันตายไปแล้วไม่รู้เรื่องเลยหรือไง ไป ไปมึงวะ
พี่หนึ่งตายแล้วเหรอเข็ม
เออ เข็มขอโทษนะคะพี่ริน คือเรื่องมันเป็นแบบนี้อะค่ะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน
ก็ยังโอเคอะ แต่เรา ขอบคุณบาวกับเข็มมากนะ ที่ช่วยเรามาโดยตลอด
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกันช่วยเหลือกัน
เราขอโทษเข็มด้วยนะ ที่ทำให้เข็มต้องลำบาก
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกพี่ เข็มยินดีช่วย
แต่เรามีเรื่องสุดท้าย ที่เราจะขอก่อนที่เราจะตาย ในช่วงที่เรานั้นยังมีชีวิตอยู่ ขอบาวกับเข็มอะ อย่าบอกเรื่องนี้ ให้ลินกับลูกรู้นะ
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอเพื่อน
มันคงจะดี ที่สุด สำหรับลินและลูก
แก พี่น้ำตายแล้วอะ
ใจเย็นนะแก ไม่นึกเลยว่าพี่เขาอ่ะจะไปเร็วขนาดนี้
คือ พี่หนึ่งเขากำชับเข็มไม่ให้บอกพี่อะค่ะ เขากลัวว่าพี่รินจะเสียใจ งั้น เข็มไปก่อนนะพี่
ขอบใจมากเลยนะ
ค่ะ
แก เดี๋ยวส่งฉันกลับบ้านเลยนะ
จ้ะ
ฝาก
ฉันขับรถให้
ในช่วงที่เรานั้นยังมีชีวิตอยู่ ขอบาวกับเข็มอะ อย่าบอกเรื่องนี้ ให้ลินกับลูกรู้นะ
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอเพื่อน
มันคงจะดี ที่สุด สำหรับลินและลูก เดี๋ยวนะขอไปสามสองหนึ่ง มันคงจะดี สำหรับลินและลูก
อ่าตามใจหนึ่งแล้วกัน
ขอบใจมาก